สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 12 สิงหาคม 2567 ครับผม มื้อนี้ครับจะโทรหาลุงโชคดีครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องอยากได้ยินเสียงของลุงโชคดีครับผมเนาะผมก็อยากได้ยินเสียงครับผมเพราะว่าลุงมันจะส่งเลขมาให้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม วันนี้วันที่ 12 สิงหาครับผม วันแม่แห่งชาติครับผมเนาะกะขอให้ แม่ๆทุกคนครับผมเนาะที่ดูคลิปนี้อยู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมแม่เด้อ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ คิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาครับผม ถ้าใครดูอยู่ครับผมเนาะถ้าใครเป็นลูก ไม่สามารถเดินทางกลับบ้านไปหาแม่ได้ก็โทรหาแม่นะครับ โทรหาแม่ บอกรักแม่นะครับผม บอกรักแม่ด้วยนะครับ เพราะว่าแม่มีคนเดียวนะครับ แม่กะประมาณนี้ครับผมหมอบอกเก่งครับ เมื่อกี้นี่ผมโทรหาพี่ตายออกรับแรกครั้งแรกว่าจะลงคลิปของพี่ตายครับผม เลขมาวิ่งครับงวดที่แล้วให้มา 546 วิ่ง 4 นะครับ งวดนี้ยังไม่ได้นะครับ ถ้าได้แล้วจะลงให้ FC ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม โทรหาลุงโชคดีดีกว่าครับ ของลุงโชคดีก็ถือว่าเลขของลุงเข้าบ่อยครับผมเนาะเข้าบ่อยมากครับผม เคยเข้า 3 ตัวตรงก็เคยเข้านะครับ สวัสดีครับผมลุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อครับผมถามหน่อยครับลุงครับ ตอนนี้ลุงอยู่ที่ไหนครับผมตอนนี้ครับ
น้องยุ่งเทพครับ
อยู่กรุงเทพบ่ อ๋อ
แมนครับแมน
อ๋อลุงจักปีแล้วครับผม
60กว่าเหรอ
60กว่าแล้ว อืมครับ
แมน
แล้วลุงครับผมอยู่จังหวัดบ้านใดครับผมคือว่าอีสานครับผมอยู่บ้านใดจังหวัดใดครับผม
ฮะ
อยู่จังหวัดใดครับผมบ้านเกิดไหมครับผม
น้อง บ้านเกิดอยู่โคราช
อยู่โคราชอ๋อครับผมพอดีอยากได้ยินเสียงลุงเนี่ยครับผม
อื้อหือ
<laughs> เพราะ
เป็นอะไรยินเสียงแบบเป็นอะไรล่ะ
ครับผม
เสียงเถ่าวะ
บ่เฒ่าครับผมบ่เฒ่าครับผมบ่เฒ่าครับบ่เฒ่า เพราะว่า FC ทางช่องก็อยากขอมาว่าอยากได้ยินเสียงเซียนบ้างมีแต่แพทย์พูดคนเดียวเลยคนว่าครับผมเหม็นมากครับ
อ๋อครับได้ได้ได้
ครับผมลุง แล้วก็ เป็นได้ลุงครับผมงวดที่แล้วถูกบ่ครับผมงวดที่แล้วเนี่ยลุงถูกบ่
บ่งวดที่แล้วบ่ถือเลขหลุดเบิดหลุด ถ้าเลขสามตัวผมบ่เข้านี่ส่วนมากสิบ่ไกลเลขสามตัวที่ว่า เป็นเลข ติดบนสามตัวนะเพราะว่าเลขตัวนี้มันจะวิ่งมาประมาณเดินมาประมาณ32งวด32งวดมาหยุดหลุดงวดที่24เราก็มาหลุดงวดเมื่อกี้นี่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
อ๋อครับผม
เออ นั่นแหละ
มื้อก่อนนี่ลุงเขาบ่อยมากมื้อก่อนนี่603กับเขาสามตัวเขาสามตัวสองตัวบ่อยมากครับผมเนาะ ครับผม
แม่นครับตอนเขาดูตอนเขาดูอยู่เขาดูอยู่ตอนนั้นช่วงนี้ก็
บ่
มันอยากหลุดแน่หยุดหลุดดูมันไปเข้า ต่างประเทศเข้าลาวคนน่ะเข้าลาวหลาย
อืม
ตอนนี้เข้าลาวไปลาว
เขาเล่าดิครับผมลุงเห็นเลขเล่าผมบอกครับผมถามเนี่ย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดให้กลุ่มน้อยๆกลุ่มน้อยๆแล้วก็เฮ็ดให้ ลงช่องน้อยๆละไปว่าสิฝากพหัสอยู่ช่องก็เลยช่องมันน้อยๆมันก็น้อยๆอยู่ช่องบ่
ช่อง ลุงเปิดช่องบ่ครับผมช่องยังครับลุง
มีอยู่มีอยู่
อ๋อครับผมครับ ฝากเลยครับผมเลยครับผมฝากเลยครับผมลุงครับ ชื่อช่องว่าอีหยังครับผม
ก็เป็น ชื่อช่องบ้านลักกี้2565
ฮะบ้านลักกี้บ่ครับ
บ้านลักกี้2565ลักกี้แปลว่าโชคดีลุงของลุง
บ้าน บ้านลักกี้2565บ่ครับผม
แมนครับแมนบ้านลักกี้ลอลิงลอลิงไม่หันอากาศคอควายกอไก่สรีไม่โท
อ๋อครับผมตอนนี้
ลักกี้ครับ
มีคนติดตามทุกคนเหรอครับตอนนี้ครับผมติดตามในช่องลุง
โอ้ยติดตาม พันกว่าคนพันหาบ่
อ๋อบ้
เฮ็ดหนึ่งเป็นเฮ็ด
านลักกี้
งวดละคลิปสองคลิปไป
ครับผมลุงครับบ้านลักกี้2565ใช่ไหมครับ
แม่นครับครับ
อ๋อ FC ทางช่องครับผมเนาะถ้าใครอยากติดตามลุงติดตามได้นะครับเลขเล่าก็ถือว่าลุงเขาบอยลุงวาครับผมเนาะบ้านลักกี้นะครับ 2565ครับผมเนาะทางช่อง
เรียกแล้ว
YouTube ใช่ไหมครับลุงครับ
YouTube ครับ YouTube
ทางช่อง YouTube นะครับ
ก็ฝาก FC นำแน่ครับฝาก FC นำแน่
ครับผมบ้านลักกี้ 2565นะครับผม แล้วลุงถามนะครับผมเลขล่าลุงเขาบ่อยบ่ครับผมครับ
เรียกแล้วนี่ เขารู้นะเขารู้นี่เพิ่งเข้าไปได้3-4งวดละมั้งถ้าหลุดก็หลุดยาวกันหลุดไปยุดแบบ4งวด3งวด4งวดหลุดก็หลุดยาวอยู่
อ๋อ แต่ว่าเขามาตอนนี้เขามา3-4วันแล้วครับติ๊กๆครับผม
แม่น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 
อ๋อจักคู่ลุงครับผมเลขล่าลุงจักคู่ครับผม
เลขแล้วตัวเต็งตัวนี่ก็6คู่แหละ6คู่แล้วก็มีทั้งเกิดกันตัวกัน3คู่
ก็เป็นเก้าคู่ที่ครับผมเป็นเก้าคู่อ๋อ
เป็น 9คู่ แต่ว่างวดนี้ให้บนให้ล่างให้กันบนให้ล่างกันบนให้บนกันล่างลองเบิ่งงวดนี้ลองเบิ่ง
อืมครับผมแล้วลุงครับผมส่งให้ผมได้บ่ครับผมในไลน์ได้บ่เลขเล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะลงกลุ่มไหมครับผมเอาลงกลุ่มในกลุ่มไหมครับ
เอาเดี๋ยวดีนั่นไทยเพราะว่าตอนนี้มัน เป็นเลข11ตัวนะงวดนี้ผมเฮ็ดใหม่เฮ็ดแบบใหม่เพราะว่ามันเป็นกันบนกันล่าง
อ๋อครับผมครับ
ล่างกันบน5คู่บนกันล่าง6คู่นะว่าจะให้บนให้ล่างแต่ว่ามันต้องกันล่างสิไว้นะลองเบิ่งงวดนี้ฮะมันจังได๋มัน ตัวเลขมันก็เด่นมาชัดอยู่เด่นเลขเด่นมาชัดอยู่
ครับผมลุงครับ
แต่ว่าเลข ฮานอยผมนี่เข้าซุกมือฮานอยเข้าซุมื้อเดือนนึงก็จะหลุดประมาณจาก ห้ามือ เลข
อ๋อ
อันว่านะ อันว่าผมจะให้กลุ่มอย่างเดียวมาลงยูทูบ
อืมครับผมครับ ครับผมลุงเอาเดี๋ยวครับผมลุงเอารัฐบาลไทยดีกว่าครับผมเนาะคลิปนี้ครับผม รัฐบาลไทยงวดนี้ครับผม
รัฐบาลไทยวันนี้เนาะ
ครับผมลุงครับ
งวดวันที่16
ครับผม
ข้างบนนะครับข้างบน
ครับ
เด่น9กับ1
บน 9กับ1ครับผม
เน้นที่9
เน้นที่9ครับผมเน้นที่9
จับคู่94
94ครับ
95
95ครับ
96
96ครับ
เด่นที่94แล้ว95
เด่นที่94แล้วก็95ครับ
เน้นตัวที่9 94 95เด้อ
ครับผมครับ
ครับ หลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยครับหลักร้อย
1 2 3
ร้อยหนึ่ง สอง สามครับ
หลักร้อยงวดนี้ว่าสิว่าพลาดนะถ้า น่าจะว่าพลาดหรอกงวดนี้บ่พลาดแท้
ครับผม
เด่นที่1 1เด่นที่1
เด่นที่หนึ่งครับผม
ครับมันมี1กับ2แหละแต่ว่า เลขคู่คี่มันได้1มันได้คี่ก็ต้องเอาเป็น1แต่ว่า2ก็ยัง
ครับผม
กับว่าแน่คือกัน2
อืมครับผมแต่ว่าหนึ่งสองสามเด่นที่หนึ่งนะครับเนาะ
เด่นที่1ครับเด่นที่1
ครับผม แล้ว
3ตัวครับ
สามตัวครับ
1 9 4
194ครับ
1 9 5
195ครับ
2 9 4 2 9 5ครับ นะ
294 295ครับผม อ๋อคือว่าหลักร้อยร่องสองครับผมเนาะ
ครับแมนแมนแมน
อืมครับผม
เด่น 1 9 4 1 9 5
เด่นที่194 195ครับผม ล่างครับผมทีเนี้ย
ล่าง
ครับผม
ล่าง7
ล่าง
วิ่ง7
วิ่งเจ็ดครับ
จับคู่1 7
17ครับ
4 7
47ครับ
9 7
ไอ้นะครับผมลุง57บอก
9 7
97อ๋อ97ครับผม
57
57ครับ
เด่น17กับ47
เด่นที่17กับ47นะครับ
แต่ลุงมักนี่คือ17ตัวเดียว
17ตัวเดียวจีครับผมมักส่วนตัวจีครับ
นะ
ตัวเด่นสองตัว
มักต้นตัว
อ๋อเด่น
ส่วนข้างบนก็ มักทั้งสองตัวเนาะเพราะว่าเลขติดบนงวดนี้บ่น่าพลาดเพราะมันพลาดงวดที่แล้วงวดนี้บ่น่าพลาดเพราะมันบ่เคยผิดพลาดพลาดสองงวดบ่เคยมีนะ
ครับผม
พลาดแค่งวดเดียวเข้าต่อเพราะว่าช่วงนี้ มันจะวิ่งอยู่หลักร้อย
ครับผม
สามตัวบนติดบนนี่ก็1 2 3เด้อติดบน
ติดบนหลักร้อยใช่ไหมครับหนึ่งสองสาม
แม่นครับแม่น
อืมครับผมครับ
ติดบนนี่บ่พลาดหรอกติดบนบ่พลาด แต่ว่าจะเป็นหลักร้อยมักเป็นหลักร้อย
ครับผมลุงครับ คือว่า งวดนี้ลุงให้มาบนสามคู่ ชุดสองตัวแล้วก็ชุดสามตัวให้มาสี่คู่เนาะลุงเนาะ
ครับให้ไปสี่คู่
หลัก หลักลอยหนึ่งสองสามเด่นหนึ่งร่องสองแล้วก็ล่างให้วิ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเด่นที่17แล้วก็47นะครับเนาะ
47แม่น
แล้วก็แต่ว่ามักมักมักแห้งคือว่า17เนาะครับ
แต่ว่าเลข แม่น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 ลุงมักแข้งคือ17มักแข้งที่สุด 17 ส่วนบนนี่
อืม ครับ
แต่ว่าเลขลุงจะเป็นแบบว่าเลขบนเนี่ยมันจะ ทำมากับมาตรงๆเด้อเลขบนสามตัวในเขาตรงๆแหละคันเขาตรงๆส่วนมากจะไม่ค่อยออกตัวส่วนมากก็จะเป็นตรงอย่างเดียว
ครับผมครับ ครับผมลุงครับ เพราะว่ามือก่อนนี่เห็นลุงเขาบ่อยมากเลขสามตัวกับเขาบ่อยครับผมมือก่อนเนี่ย ช่วงนี้
เมื่อตอนยังว่าลงไอ้พหัสเนี่ยกับเขาดูอยู่ด้วยล่ะ
ครับผมครับลุงเขารู้อยู่ครับผมลุงครับ ครับผม
แต่ช่วงนี้ครับห่างแน่ห่างแน่
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
นะได้ยินเสียงแบบสำเนียงเนาะเพราะว่า
ครับ
เลขอะ เลขก็มีประมาณนี้ละแต่ว่าแต่ละงวดแต่ละเว้นมันเข้าส่วนมากวันนี้มันก็ไปทางลาวหลายกว่าลาวนี่เข้ามาสี่งวดละ
อืม เล่าเขาซีหมดจีครับผมลุงครับผมอย่าลืมเด้อนะครับเด้อส่งเล่าผมนะครับผมเดี๋ยวผมลงในกลุ่มเนี่ย
เอาจะลงให้จะเอาจะเอาให้ลงส่งไปหกตัวเพราะเราเอาแบบเลขรวมกันแล้วกันเนาะ
<laughs> ครับผมลุงครับผมครับขอบคุณมากครับผมครับ
เลขรวมกันแล้วกัน
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
กันนี่ครับผมเนาะ โทรหาลุงโชคดีลุงว่าเลขลุงเลขเล่าครับผมเขามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับผมแต่ว่าเลขเล่านี่ผมก็ จะลงในกลุ่มนะครับผมถ้าใครอยากได้เลขลาวก็ ทำยังไงอะอยากลงคลิปหรือเปล่าให้ผมลงคลิปหรือเปล่าของลุงโชคดี ผมว่าลงในกลุ่ม หรือว่าลงทางช่องแม่น้องคำแพงดีกว่ามั้ง ดูก่อนดูก่อนนะครับ ดูก่อนเดี๋ยวยังไงก็จะแจ้ง FC ทางช่องครับผมเนาะ แต่ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวลุงโชคดีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะครับ เลขของลุงโชคดีครับผมเนาะบนครับเด่น9รอง1ครับเด่น9รอง1ครับจับคู่ครับ94 95 96ครับหลักร้อย1 2 3ครับ แล้วก็ชุด3ตัวครับ หลักร้อย1 2 3เด่น1รอง2นะครับชุด3ตัวครับ194 195 294 295เน้นที่194 195ครับผม แล้วก็ล่างครับล่างวิ่ง7ครับ17 47 97 57ครับเน้นที่17แล้วก็47นะครับเน้นมากๆก็คือ17นะครับลุงว่ามากๆก็คือวัน17ล่างแต่ว่า ทั้ง2ตัวครับผมเนาะลุงว่ากับ17กับ47เด่น2ตัวครับตัวรอง97 57นะครับเน้นมากๆก็คือ17นะครับ แต่ประมาณนี้ครับผมเนาะก็ถือว่าโชคดีมากที่ได้คุยกับลุงโชคดีครับผมลุงเปิดช่อง YouTube นะครับชื่อว่าช่องบ้านลักกี้25อะไรนะ6 2565หรือ2566นี่แหละครับผมเนาะให้ FC ทั้งช่องไปดูในคลิปเอานะครับเพราะว่าผมแวมในคลิปแหละครับว่า ลุงโชคดีครับผมเนาะเปิดช่อง YouTube ครับผมตามนี้ครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ